วันนี้เราเดินทางมาที่ศาลาแก้วกู่นะครับ ตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านสามัคคี อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย สถานที่แห่งนี้จะเป็นโบราณวัตถุให้ผู้คนและนักท่องเที่ยวได้มาชื่นชม พร้อมบรรยากาศธรรมชาตินะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาทุกคนจะเห็นโบราณวัตถุและรูปปั้นต่างๆนะครับ อยู่รอบวัดเลย ทำให้เรานึกย้อนขึ้นได้ว่าบางทีโลกใบนี้ก็มีอะไรมากมายที่เรายังไม่รู้ วันนี้เลยนำบรรยากาศและสภาพแวดล้อมมาให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ส่วนตัวคิดว่าวัดนี้เป็นวัดที่น่าสนใจและมีโบราณวัตถุที่แปลกมากๆให้ได้ชมกันนะครับ เมื่อเข้ามาในวัดผมรู้สึกได้ว่าบรรยากาศเย็นเบาสบายและปลอดโปร่งมากๆ แม้วัดนี้จะไม่ใช่วัดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ก็มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ นอกจากนี้เรายังสามารถไปกราบไหว้ปู่บุญเหลือที่ศาลาแก้วกู่ เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนกลับบ้านได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่นำมาฝากกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ